สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ทั้ง 7,100 กว่าท่านนะครับผมก็ สำหรับทริปนี้นะครับจ่าสาพาตะลุยพาท่านผู้ชมมาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับที่เราได้มา อ่างไม้เต็งนะครับ ภารกิจเราวันนี้นะครับมาตามหาไอ้แตงไทยนะครับ ได้ข่าวว่า แตงไทย อ่างนี้เยอะแล้วก็ในช่วงนี้ยังไม่มีใครได้ขึ้นมานะครับก็เราก็จะไปตามดูว่าเราจะหาตัวเจอหรือเปล่านะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เราจะมาแค่1 วัน 2 วัน 1 คืนนะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับ พรุ่งนี้เย็นๆนะครับอยู่อีกคืนหนึ่งนะครับผมก็ สำหรับ ภารกิจเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับส่วนเหยื่อเราวันนี้นะครับ เอาเหยื่อหัวขนุนสูตร2นะครับมาเทสที่ห้วยไม้เต็งนะครับผมว่า ยี่สกไทยหรือปลานิลอ่างนี้จะกินหรือไม่นะครับผมเป็นครั้งแรกที่ เอาสูตร2มาลงนะครับเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมนะก็ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ฝากนะ ที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ออกไปทำคลิปของจ่าสาพาตะลุยนะครับเพื่อ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันว่าเราจะเจอปลายี่สกไทยไซส์ใหญ่ๆหรือไม่หรือว่า นางฟ้าอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับผมว่า เราจะตามหาเจอหรือเปล่านะไปตามไปลุยกันครับผม ครับท่านผู้ชมมาดูวิธีการผสมเหยื่อ สูตร2หัวขนุนนะครับจ่าสาพาตะลุยนะครับ ผสมง่ายๆครับ ฉีกถุงกันเลยครับ ถุงหนึ่งถุงหนึ่ง บรรจุ1 กิโลนะครับนะ วิธีผสมก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ <coughs> มีวางจำหน่ายไว้ที่ จะ วางไว้ที่ ร้าน ลาดย่าฟิชชิ่งนะครับร้านหรือร้านจ่าบอยที่ลาดย่านะครับ เดี๋ยวเริ่มวางจำหน่ายนะครับถ้าสนใจก็ไปซื้อได้นะครับที่ ร้านลาดย่าฟิชชิ่งนะครับร้านจ่าบอยนะครับลาดย่าครับ <coughs> ต่อไปก็นี่ครับใส่กะทิครับ ไม่ต้องมาก ลืมน้ำ แล้วก็เติมน้ำที่บ่อ ที่ไม้ เข้าไปได้เลยครับแล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้เองครับ ผสมง่ายๆแล้วก็ปั้นตะกร้อตีเลยนะครับ ส่วน ท่านนาจะให้ส่งให้ก็ได้นะครับ ก็ แอดทักเข้าไปที่เพจจ่าสาพาตะลุยหรือก็เฟซ ของผมนะครับก็ ทักแชทเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่าส่งก็4ถุงแรก50 บาทครับ ถุงต่อไปก็บวกเพิ่มถุงละ50ไปถุงละ10 บาทครับ ก็ค่าส่ง อย่างเร็วก็ประมาณ3 วันนะครับส่งถึงนะครับ3 วัน อย่างช้าก็3 วันอย่างเร็วก็2 วันนะครับ2 วันถึงนะครับ แล้วแต่นะครับผมก็ สั่งเข้ามาได้ครับผม ไปดูกันเลยครับ
อะไร ยี่สกเหรอ อุ้ย พี่จ่าโดนยี่สกค่ะลากปี๊ดยาวเลย เร็วเร็วทำไงอ่ะ ไอ้ สวิงอยู่โน่นไหม เอาแล้วค่ะพี่จ่ากำลังเยื่อยี่สก อ้าว ไปแล้ว
No.
วิ่งสวนวิ่งสวน ใหญ่ไหมพี่จ่า ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> โอ้โอ้โอ้ วิ่งใหญ่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วเอาบอยเร็ว <laughs> จะเข้าต่อ โอ้โห แต่เช้าเลย เอาบอยตามเลย กำลังโทรไปหาปลาไม่เจอ เอ้ย พี่จ๋าคะเอาขึ้นมาฝั่งดีกว่าค่ะ
แตงไทย
ขอบคุณครับอาบอยช่วยตัก
ตรงนี้ไหม
มาแล้ว
แตงไทยมาแล้ว
แตงไทยแตงไทย
โอ้ตรงนี้มัน
เป็นขี้เลน
เป็นขี้เลน เป็นตอย
เอามาแล้วมาแล้ว โอ้โหใสสวยซะด้วย
โอ้ มา 4 โลได้อยู่มั้ง
4-5 โลไอตัวเนี้ยมันไอเนี้ย ตัวแน่นปักเลยมั้ง <laughs> อุ๊ยอุ๊ย เยี่ยมเยี่ยม
ลึกเลย
ไอแตงไทยมันแน่นนักน่าจะได้ตัวนี้5 โล
อ๋อ น่าจะ4 โล
4 โลกว่าใช่ไหม
ครับ น่าจะประมาณ4 โล นะครับ มาแล้วครับไอ้ลายแตงไทย เขื่อนไม้เต็งนะครับ ไม้สองลุงแดงนะครับผม เช้านี้6 โมงเช้า วิ่งแต่เช้าเลยครับคันเบสนะครับผม เหยื่อสูตร2หัวขนุนทำงานครับ
อยู่ไหมค่ะ มีปลาไหม โอ้ย กินเบ็ดใหญ่อ๋อมันชะโด ชะโดงับ
เหมือนปลานิลอยู่นะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ ลุ้นกันปลานิลหรือปลาสร้อย รอมาทั้งวัน เอ้ยปลานิลมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก <laughs> ใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะเห็นหน้าแล้ว เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้ว ปลาอะไร เฮ้ยอยู่ นี่ ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> ปลานิลน้อยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่หนักนะครับโอ้ยขึ้นน้ำปลานิลปลานิล นิลปลานิล ปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลกินไกลครับนะ คันใหญ่เลย ไกลอยู่ ไม่ใช่หลุดไปแล้วเหรอ อาย <laughs> โอ้ ใส่ครึ่งโลมาแล้ว กินเบ็ดใหญ่ครับนะ กินเบ็ดใหญ่กินเบ็ดใหญ่ นี่ครับ กล้องอยู่ไกล น่าจะประมาณครึ่งโลครับนะ ครึ่งโล6 ขีดอยู่ประมาณนี้นะ โอ้มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว <laughs> โอเคครับ
ปลานิลใช่ไหมพี่จ้า เริ่มเข้าแล้วทางนั้นอะ ตัวดีไหม โอ้ย ปลานิลน้อย เอ้าเหรอ <laughs> โอเค
ก็สำหรับที่นี้นะครับ เราตกที่หมาย2ของลุงแดงครับลุงแดงหมาย2นะหมายหน้าบ้านนะครับ ก็ ปรากฏว่า ได้ ยี่สกไทยตัวหนึ่งนะครับไซส์ประมาณ4โลนะครับนะ พอกลางวันเรามาตีปลานิลทั้งวันนะครับ ได้ปลานิล2ตัวนะครับ ตัวเล็กๆไม่ใหญ่ไซส์ครึ่งโลตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์ฝ่ามือตัวหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะย้ายหมายนะครับ ว่าจะไปหมายใหม่ ตรงซ้ายมือเราหรือไปเกาะตรงโน้นน่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะหมายใหม่จะเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่ารถเข้าไม่ถึงนะครับ เพราะ ดินมันนิ่มนะครับเดี๋ยวกลัวรถติดหล่มเดี๋ยวจะเข้าไปดูก่อนว่า จะเข้าได้หรือไม่ได้นะครับถ้าเข้าไม่ได้เราก็จะไปหมายเกาะนะครับเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมไปลุยกันครับ นะ สำหรับ นี่เราก็ย้ายหมายไปที่เรียบร้อยนะครับมาถึงหมายที่เรียบร้อยนะครับหมายนี้คือเรียกยังไม่มีชื่อนะครับเรียกหมายใหม่ของลุงแดงนะครับยังลุงแดงยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผมก็ เอาตั้งชื่อว่าเป็นหมายใหม่ก่อนก็แล้วกันนะเราก็ลงไป สายหวาน8คันนะครับแล้วก็ สายโหด3คันนะครับแล้วก็ตีประกายอยู่ฝั่งโน้นอีกคันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่ำคืนนี้ มาลุ้นกันว่า สายโหดเราจะได้ยินเสียงลอกลั่นหรือเปล่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะตีลูกปลาตีปลากรายแล้วก็ ตีลำไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ เผื่อลุ้นปลายี่สกไทยไซส์ใหญ่ๆเผื่อเข้ามาช่วยเหยื่อของเรานะครับต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมไปค่ำคืนนี้ลุ้นกันครับ นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอ่างไม้เต็ง หมายใหม่ลุงแดงครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆสะพานนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานที่จมน้ำอยู่ พอดีน้ำลดสะพานก็โผล่รถสามารถวิ่งผ่านได้นะครับ เราอยู่ซ้ายมือของสะพานนะครับ หมายอยู่ตรงหัวเกาะพอดีหัวมันเป็นยื่นออกมาเป็นลำห้วยเข้ามานะครับ ผมก็ หมายสวยมากนะครับปลายี่สกไทยกระโดดน้ำดีมาก แต่ยังไม่กินเหยื่อนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้มาลุ้นกันว่า จะเจอหรือเปล่าไปลุย ยี่สกน้อยมาเยือนตั้งแต่เช้าเลยครับนั่นนะ ไปอย่าปล่อยไปครับ รึด ปล่อยไป อ่างไม้เต็งนะครับ ไซมินิกินกลางวันครับนานากินโฟมนะครับ มาเรื่อยๆครับ กลับ กินมันหมู ครับ มันหมูเต็มปากเลย โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับทริปนี้มาที่ไม้เต็งนะครับ หมายลุงแดงนะครับ ถือว่า ภารกิจเราตามหา ไอ้แตงไทยนะครับ มาขึ้นตรงนี้ ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม ได้แตงไทยมาตัวหนึ่งนะครับไซส์ประมาณ 4-5 โลนี่นะครับ ยังไม่ได้ชั่งดูนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเขาว่า จะสวยงามขนาดไหน ตัวเดียว นี่ครับ ใส่สวยเลย ไปดูตรงโน้นเลย น่าจะประมาณ5 โลได้อยู่นะ โอเคครับนะก็สำหรับที่นี้นะครับมาหมายลุงแดงนะครับผมประกอบการเราก็ได้ยี่สกไทยไซส์ประมาณสัก 4-5 โลได้อยู่มั้ง4 โลกว่าๆนะครับได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็หัวขนุนสูตร2นะครับเอามาลงที่ไม้เต็งเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาหมายลุงแดงนะครับ สำหรับปลาตัวนี้เราได้ที่หมาย2นะครับหมาย2หน้าบ้านลุงแดงนะครับ ก็กินตอน ตี 5กว่าๆกับเกือบ6 โมงนะครับนะปลากินช่วงเช้านะครับ นะถ้าจะมาก็ ตื่นตีเหยื่อสักตี 4นะครับ ตี 5ประมาณนี้ก็จะกินแต่กลางคืนก็ตีไว้มีลุ้นแน่นอนครับปลายี่สกไทยเริ่มเข้าแล้วนะครับเริ่มจะกินแล้ว มีขึ้นน้ำ ดีดตัวให้เห็นตัวเยอะมาก แต่ยังไม่กินนะครับเข้ามากินแค่ตัวเดียวนะครับเราก็ตียัดใส่ยัดใส่แต่ไม่กินนะครับ ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับผมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับกับภารกิจตามหา ไอ้แตงไทยเขื่อนไม้เต็งนะครับ เป็นทริปแรกที่จ่าสาพาตะลุยได้มา หมายนี้นะครับ มาตามหาแตงไทยประสบผลสำเร็จนะครับ ถามลุงแดงนะครับ ปลาตัวนี้ ตั้งแต่น้ำลดลงมานะครับหลังปีใหม่มา ตั้งแต่น้ำเขื่อนลดลงนะครับ เอาในรอบสัก 3-4 เดือนดีกว่า 3-4 เดือนดีกว่าลุงแดงบอกว่าเป็นตัวแรกนะครับที่ได้ขึ้นมาจากการตกปลานะครับ จากการตกปลาในเขื่อนไม้เต็งนะครับเป็นตัวแรกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า เรา มาได้เป็นตัวแรกของเขื่อน ไม้เต็งสำหรับปี 67 นะครับสำหรับช่วงที่ น้ำเริ่มขยับลงนะครับ ปลาเพิ่งจะมากินนะครับ ดีดตัวเยอะแยะมากมายนะครับนะ ก็ คาดว่าไม่เกินเดือน2เดือนเนี้ยปลาน่าจะกินจัดนะครับ สำหรับไซส์ประมาณ 4-5 โลนี้นะครับปลายี่สกไทยนะครับผมก็ งั้นก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อจ่าสาพาตะลุยสูตร2หัวขนุนนะครับก็ถ้าจะสั่งก็ add เฟซเข้าไปหรือว่า add ทักเข้าไปทางเพจจ่าสาพาตะลุยนะครับ ราคาถุงละ50 บาทนะครับ ก็ราคาส่งอยู่ที่4ถุงแรก50 บาทแล้วก็ถุงต่อไปบวกเพิ่ม1 บาทเอ้ย10 บาทนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ่าสาพาตะลุยนะครับสำหรับทริปหน้าผมจะพาไปตะลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับทริปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ